โอ้มาดูครบชุดจบที่เดียวรถกระบะแคปนะครับ นี่นี่มาดูรถ อีซูนะครับคันนี้เป็นรถ D-Max หัวกระสุนยอดนิยมนะครับปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า นี่จากมาสภาพนะครับ เอ่อ <laughs> บ่อนี่ก็เริ่มขาดแล้วนะฮะมาถึงก็ถึงเวลาทำภายในใหม่ครบชุดกันเลย นะครับนี่ทำแล้วเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับอ่ะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับนี่หุ้มเบาะทำแบบสวมตัดใหม่ตรงรุ่นนี่ครับ นี่สวมนะครับดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนี่ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ดูมุม curve การเย็บนะครับเราเข้างานเรียบร้อยหมดนะฮะอันนี้แบบสวมนะครับแต่ตัดไหมตรงรุ่นนะนี่ซ้ายขวาทำกระเป๋าสองข้างนะครับหนังด้านหน้าเนี่ยเป็นหนังลามิเนตนะครับลามิเนตก็คือการเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่ามีหนังประกบด้วยฟองน้ำห้ามิลแล้วก็มีผ้า T-cord นะครับใช้กันทนก็ต้องเป็นผ้า T-cord ผ้า T-cord เป็นแบบนี้ครับให้เห็นดูนี่อย่างของทางร้านเราเนี่ยนะฮะมีหลายสีให้เลือกเลยชอบไหมแบบไหนเขียวดำแดงอ่ะเป็นกว่ายี่สิบสีเสร็จแล้ว T-cord เนี่ยคืออะไรคือการประกบฟองน้ำห้ามิลอ่าลามิเนตแล้วก็มีผ้า T-cord นี่เขาเรียกว่าผ้า T-cord นี่เห็นไหมฮะตัวนี้ที่ผมปลายเล็บผมเนี่ยตัวนี้รับแรงซับนะครับรับแรงซับหนังหนาหนึ่งมิลนี่อย่างนี้ฟองน้ำเกรด A ห้ามิลลามิเนตด้วยผ้า T-cord ฉะนั้นความคงทนไม่ต้องห่วงเลยนะครับเวลาเราใส่ไปหน้าสัมผัสด้านหน้านี่นะครับ เราใส่เป็น หนังลามิเนตทั้งหมดเลยหน้าสัมผัสนะครับเรากล้ารับประกันปริแตกให้สามปีนะฮะทำไมเรากล้ารับประกันเพราะเราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนี่นี่นี่ที่เห็นเนี่ยปลายเล็บผมเนี่ยนะครับเราทำเบาะนะให้คุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสียถึงเราจะเป็นชุดสวมนะฮะ ยังไงเราก็คุ้มค่าเงินแน่นอนแต่ก็มีจุดเสียนะครับเราอธิบายฟังไม่ใช่เอ้ยผมพูดแต่มุมดีอย่างเดียวอ่าอาจจะไม่ตึงปึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์กันอย่างนี้เนี่ยฮะอยู่อย่างเงี้ยแต่รับประกันว่าของทางร้านเนี่ยชุดสวมที่ไม่ย้วยไปย้วยมานะครับรับประกันงานออกมาอย่างนี้ผ่านไปอีกเอ่อห้าหกปีมันก็ยังสวยๆอย่างนี้อีกนะครับนี่นะฮะหุ้มเบาะแบบสวมด้านหลังทำกระเป๋าเนี่ยให้ดูนะฮะนี่งานจริงนะครับไม่ใช่พูดด้วยคำพูดอย่างเดียวแต่งานคนละแบบให้ดูเนี่ยเนี่ยข้างหลังอย่างเงี้ยเนี่ยฮะเนี่ยนี่นะครับนี่คือเรียกมี T-cord นะถ้าร้านไหนประหยัดเขาก็ใช้ตรงนี้บางๆนะครับเพราะว่าเขาต้องการลด cost นะครับแต่ของเราเราคำนึงถึงว่าคำว่าคุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสีย นะบางทีจุดแตกต่างต่างกันร้อยสองร้อยแต่ว่าลูกค้าไม่รู้หรอกถ้าผมไม่อธิบายอย่างนี้นะครับก็คิดว่าเออเอาเอาถูกไว้ก่อนแต่สุดท้ายคุณภาพงานก็จะต่างกันไปนะครับมีเหตุผลนะครับนะอันนี้ นะหุ้มเบาะแล้วมาดูเบาะแคปกันนี่โบแคปนี่เป็นอย่างนี้กว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้นะครับมาดูนะฮะอันนี้เสร็จแล้ว นะครับ ของจริง นี่ฟองน้ำฉีดเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้ นี่คือฟองน้ำฉีดนะฮะที่ขึ้นโมมานะครับ ด้านหลังก็จะมีโครงเหล็กอยู่ข้างในนี่มีโครงเหล็กแล้วก็เหล็กวิ่งอยู่ข้างในโน่นเลยนะฮะอยู่ในนี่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 เป็นแถวมานะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งล็อกนี่เห็นเหล็กนี่นะฮะนี่ก็ต้องมีการยึดน็อตนะตัวนี้ก็เป็นฟองน้ำฉีดนี่ตัวนั่ง นะครับ ใครบอกว่าเป็นฟองน้ำอัดไม่ใช่นี่คือฟองน้ำฉีด ไม่ใช่ฟองน้ำปั้นแต่งไม่ใช่ขึ้นโมมาเลยทำเหมือนโรงงานที่ทำเบาะรถยนต์เลยนะครับ ถ้าที่ไหนบอกว่าเอาฟองน้ำเศษฟองน้ำมาปะปะแต่งแต่งไม่ใช่นะฮะนั่นเขาเรียกว่าฟองน้ำอัด แต่ถ้าอันนี้เขาเรียกว่าฟองน้ำฉีดต้นทุนจะต่างกันเยอะมากนะครับ ไม่ใช่เอาของเก่ามาแปะๆแล้วบอกว่าเสริมให้อย่างดีไม่ใช่ครับ ของเราเป็นฟองน้ำฉีดมาตรฐานโรงงานประกอบรถยนต์ทำเหมือนตัวเบาะหน้ารถในโรงงานประกอบเลย เวลาเรามาใส่ในรถปุ๊บเนี่ยนะครับเนี่ยเราคำนึงถึงอย่างนี้ครับ ข้างในปุ๊บเนี่ยนะฮะเราถอด เอาพนักพิงเดิมออกเราเอาของใหม่เข้าไปแทนที่นะฮะพอแล้วก็ปรับองศานั่งให้เอียง เหมือนเราขับรถนะครับ หลังตรงกับหลังเอียงคนขับในรถเนี่ยจะรู้ดีนะครับว่าเฮ้ยเวลาขับหลังตรงเป็นยังไง หลังเอียงเป็นยังไง แต่ถ้าเอียงมากมันก็จะเสียพื้นที่มากนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูมุมใกล้ๆอย่างนี้เทียบกับฝ่ามือผมนะครับ ส่วนที่มันเกินมาอย่างนี้ก็อยู่ประมาณ สิบกว่าเซนนะครับ สิบกว่าเซนเวลานั่งปุ๊บก็จะรับใต้น่องพอดี เราออกแบบมาให้เป็นมุม curve หลักการเดียวกับตัวเบาะนั่งเนี่ยฮะเห็นไหมครับก็จะเป็น curve ลักษณะอย่างนี้นะครับ ของเราก็ลักษณะมาใกล้เคียงกัน แต่ก็ไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเบาะนั่งรับใต้น่องหลังเอียงทำให้นั่งสบายขึ้นนะครับเบาะแคปเนี่ยเวลาเปิดเอาเครื่องมือนี่ถามกันมาเยอะนะครับ เปิดอย่างนี้ผมให้ช่างเปิดให้ดูนะครับนี่ เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับแม่เปิดอย่างนี้นี่นะฮะปิดแงบลงไปสองครั้งเปิดได้หมด นะครับอย่างนี้นะฮะก็สามารถอ่ะถ้าคนตัว นั่งตัวไม่สูงตัวเตี้ยนั่งนะฮะความสูงร้อยหกสิบอ่าร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวผมให้ช่างนะครับเขาลองนั่งนะนะว่าโอเคเป็นยังไงนะครับนี่นะฮะ วันนี้วันหยุดนะแต่งตัวอาจจะไม่เรียบร้อยนิดนึงนะครับนี่ก็ยังพอดีพอดีนะดูช่วงขานะฮะยังแกว่งได้นะช่างสูงเท่าไหร่นะครับ
ร้อยหกสิบครับ
อ่าร้อยหกสิบแต่ถ้าคุณสูงร้อยเจ็ดสิบก็ต้องมานั่งฝั่งนี้นะฮะ นะครับให้สับกันไปแต่เราคำนึงถึงให้คุ้มค่ากับการใช้งานมากที่สุดเลยนะครับอันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนะปูพื้นเนี่ยก็มีมากมายหลายยี่ห้อตามท้องตลาดแต่ของเราเนี่ยหนังที่ใช้ตัวนี้เกรดเดียวกับตัวทำเบาะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยฮะความทนทานนะครับไม่ใช่หนัง พี ยู ของเราเป็นหนัง พี วี ซี เกรด A นะครับสำหรับ ทำเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วเราก็ตัดเข้ารูปนะ ลงแนวเบาะแคปให้หมดเลยนะครับนะเราดีไซน์งานเนี่ยเก็บเล็กเก็บน้อยเห็นไหมฮะเห็นซอกตรงนี้ไหมเราเก็บให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับนี่นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยไป แล้วเสริมด้วยเส้นใยตัวนี้อีก เส้นใยไวนิลตัวนี้คือไวนิลก็คือพวกพลาสติกเนี่ยนะฮะนี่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 นะฮะทนทนอย่างนี้นะทนการสึกสามารถที่จะถอดออกมาเนี่ยนะฮะเป็นตัวล็อกอย่างนี้ออกนะเห็นไหมฮะก็สามารถใส่กลับคืนลงไปได้กดกึบเลยอย่างนี้ครับ นะนี่ถอดมาล้างได้เลยนะครับนี่อย่างนี้นะงานของทางร้าน มาทีเดียวครบจบในที่เดียวนะครับร้านเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าจอดรถสะดวกสบายเรานะเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานมีตึกอาคารของเราเองมีห้องรับรองลูกค้านะครับทำที่เดียวจบหมดเลยนะครับรอรับกันได้เลยเราแบ่งงานกันเป็นแผนกแผนกนะครับ วันหยุดก็ติดต่อมาได้นะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดมีแอดนำหน้านะครับ ซี เอ อาร์ เก้า เก้า ซี เอ อาร์ เก้า เก้า ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ